สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่องโอ๋นใจรักเกษตรนะครับ วันนี้ก็พบกับผมโอ๋นใจรักเกษตรคนบ้านๆคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่าผมก็เรียนแล้วนะครับ เปิดเรียนแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่าง ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ แต่ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้บันทึกวิดีโอแล้วก็นำบอนสีสวยๆมาให้ทุกคนได้ชม ผมมีโอกาสมาที่สวนบอนสีของคุณครูของผมนะครับ พามาชมความงาม แล้วก็พามาอัปเดตบอนสีสวยๆไปด้วยกันนะครับ ถือว่าเริ่ม work เริ่มมีความสวยงามอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะครับ ก็จะพาดูไปทีละมุมเนาะนะครับ เริ่มจากมุมแรกเป็นมุมนี้เนาะนะครับ ก็เป็นบอนสีที่เคยได้ปลูกเลี้ยงนะครับ ไปก็มีอยู่หลายชนิด มีทั้งมีชื่อและไม่มีชื่อนะครับ ต้นไหนอะไรยังไงเดี๋ยวก็จะพาชมอีกทีเนาะนะครับ สวยงามทั้งนั้นเลย นี่เริ่มจากต้นนี้ดีกว่า นี่ต้นนี้มันก็เป็น เนี่ยต้นนี้ก็ไก่แก้วตัวงามนะครับเพื่อนๆไก่แก้วตัวงาม อันนี้เป็นลูกไม้แน่นอน ผมว่าต้นเนี้ยเป็นลูกไม้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกไม้นะ อันนี้ก็เป็นของคุณครูของผมนะครับ ปลูกเลี้ยงในตู้ปลูกเลี้ยงในตู้ ก็ดีไปอย่าง ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าคุณครูก็เปิดเทอมแล้วไง เปิดเทอมแล้วก็ไม่มีเวลาดูแล ถ้าหากมันอยู่ในตู้นั่นแหละ มันก็จะ work ไปอย่างดีไปอย่างเนาะนะครับ นี่นะครับ ผมก็ต้องเดินระวังระวังหน่อย ไม่งั้นมันจะตกน้ำได้ นี่ อันนี้ก็เป็นพวกลูกไม้นะ ลูกไม้ที่เกิดจากการผสมจากพวกอะไรอะตระกูลสูงๆหน่อยอะไอ้พวกอะไรธาตุบางแก้วประมาณนั้นมั้งนะ หรือว่าไอ้พวกอะไรไทยนิยมยอดมงกุฎอะไรนั่นแหละ ผมก็ไม่ทราบหรอกจำไม่ได้นะครับ แต่นี่เป็นลูกไม้นะ ลูกไม้เมล็ดเลยทุกคนสองต้นเนี้ยคือลูกไม้เมล็ดนะครับ สวยงามมาก ส่วนอันนี้นะครับ คือแบบหวานแหววแบ๊วบ้องตะลองตองแตงมากเลย สวยงามมากเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นบอนกาบนะเพื่อนๆ เป็นบอนกาบใบสีชมพูเนี่ยสวยงามมากนะครับ เป็นบอนกาบที่ถือว่าสวยงามจริงๆ เห็นไหมทุกคน สีชมพูหวานแหววสวยงามมากนะครับ เป็นบอนกาบต้นหนึ่งที่ผมว่าสวยมากๆเลยนะ เท่าที่เห็นมานะนะครับ นี่สวยงามมากเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นบอนลูกไม้เหมือนกันนะครับ เป็นลูกไม้ใบสีขาวนะครับ ใบสีขาวเป็นใบไทยพื้นสีขาวแล้วก็มีกระดูกสีออกเขียวๆเนาะ มีสะดือแดง นี่น่ารักตะมุตะมิมากเพื่อนๆ นี่เลี้ยงในนี้ถือว่า work แล้ว อันนี้ก็เป็นลูกไม้เช่นกันทุกคน อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับ นี่สวยงามเหมือนกันนะมีจุดๆ อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันครับทุกคน ส่วนต้นนี้นะครับ สวยงามมาก มนต์สวรรค์ครับ ต้นนี้คือมนต์สวรรค์นะ เป็นบอนที่ถือว่า มีระดับขึ้นมาอีกต้นหนึ่ง นะครับ ถ้าแต่ก่อนเนี่ยแพงมากเลยแหละ มนต์สวรรค์ก็ถือว่า แพงนะครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่สวยงามมากครับ มนต์สวรรค์ อันนี้นกยิบครับทุกคนนี่บอนสีนกยิบที่ ผมได้เคยแยกหน่อแล้วเอามาให้คุณครู ก็เริ่มเจริญเติบโตไปเรื่อยแล้วนะครับ นกยิบต้นนี้นี่ นกยิบสิบช่างนะจ๊ะ อันนี้ก็น่าจะเป็น ลูกไม้นะลูกไม้เหมือนกัน นี่อันนี้ก็น่าจะเป็นลูกไม้หรือเปล่าก็ส่วนใหญ่จะเป็นลูกไม้อะนะอย่างที่ผมบอกอะ แต่ลูกไม้ก็ดีไปอย่างมันสวยเป็นเอกลักษณ์มันไม่ซ้ำใคร นี่อันนี้ก็เป็นลูกไม้ นี่นะครับ สวยงามมากทุกคน นี่ก็ลูกไม้เช่นกันนะครับ สวยงาม อันนี้น่าจะเป็น บอนมีชื่ออะไรสักอย่างแต่นึกชื่อไม่ออก อันนี้ก็น่าจะเป็นนางไหมนางไหมกำลังงอก น่าจะมันพักต้นพักหัว และคุณครูก็เอามาไว้มันก็เริ่มจะงอกมาแล้วนะครับ ทุกคนนี่ แล้วไม่ใช่แค่บอนสีที่สวยนะแหนแดงก็สวยเหมือนกันทุกคน เนี่ยเห็นไหมแหนแดงก็สวยนะครับเพื่อนๆ สมบูรณ์มากเลย นี่อันนี้ตั๊กแตนครับ อย่าให้เขาเข้ามานะ เดี๋ยวมันจะมากินบอนสี กินใบอะไรเงี้ย อันนี้ก็ลูกไม้ อันนี้ก็ลูกไม้เหมือนกันสวยงามนะครับตะมุตะมิเริ่มโตแล้วอันนี้ ชายชนน่าจะชายชน ชายชนเขียว อันนี้ไม่รู้มันยุบ นี่อันนี้ก็ลูกไม้นะครับเพื่อนๆเริ่มละ นี่ลูกไม้เหมือนกัน อันนี้ก็ลูกไม้ มีแต่ลูกไม้สวยๆเลย นี่พวกนี้ก็ลูกไม้เหมือนกัน นี่ก็ลูกไม้เหมือนกันนี่ เห็นไหมเป็นพุ่มเป็นกอสวยงามมาก เห็นไหมครับทุกคนอย่างที่ผมบอกเลย มุมเนี้ยสวยงามมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่บอนสีอะที่สวยนะครับแหนแดงก็สวยเหมือนกันเห็นไหมสมบูรณ์ สมบูรณ์สวยงามมากนะครับ จะพาชมไปทีละมุม นะครับ ในคลิปนี้ก็พาชมมุมนี้นะเห็นไหมสวยงามโดดเด่นมาก โดยเฉพาะมนต์สวรรค์แล้วก็ใบสีขาวแล้วก็บอนกาบสีแดงเนี่ย คือโดดเด่นมากนะครับ ทุกคนนี่ในมุมนี้ก็ได้พาชมบอนสีสวยๆไปด้วยกัน นะครับ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่ รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ทุกคนผมขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ โอ้ยร้อนมากทุกคน